และปัจนี้เหตุการณ์ผ่านมาหลายปีครับ บุตรชายที่ อยู่กับขุนศึกมเหสวน มีชื่อว่านายสิงห์บัดนี้ได้ร่ำเรียนเพลงดาบเพลงทวนอยู่ที่สำนักดาบ ฉากนี้ พบกับพระเอกจเรชายน้อยเลิศพรรับบทเป็นนายสิงห์ ลูกชายของขุนศึกมเหสวนพร้อมด้วยนางเอกดารารัตน์เลิศพรครับ
ถึงเวลาจะบอกว่า รักคุณ รักคุณ รักคุณเท่าฟ้า ถึง มีคู่แข่งก็รักคุณมากกว่า
จริงหรือเปล่า
เพราะศรัทธา ผมปรารถนา ตัวคุณ
ถึงเวลา จะบอกว่า รักจริง
จริงหรือเปล่า
รักจริง รักจริงถ้าทน ใจ กายมาภัย แอบอุ่น แต่เพียงคุณ คนเดียวไม่เกี่ยวใคร
หนึ่ง แน่นอนเสียนัก ฉันรักคุณเกิดจากใจ มีคุณแล้วไม่ขอมีใหม่ เพราะใจ มอบให้เธอครอง
ถึงเวลาจะบอกว่า รักคุณ รักคุณ รักคุณให้สมปอง
รอวันร่วมหอเคียงห้อง เราสองรวมเป็นหนึ่ง รักซึ้งใจ ยมนา เสียห้องหัวใจของพี่มีให้เจ้ายมนาแต่เพียงผู้เดียว เจ้ารักพี่หรือเปล่า
ถ้าไม่รักพี่แล้วฉันจะมาอยู่ที่นี่เหรอฮะ
พูดอย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อย
และนี่แต่งตัวแบบเนี้ยจะไปไหนฉันได้ข่าวมาว่าพี่จะไม่อยู่ที่นี่แล้ว
ยมนาพี่ขอโทษทีนะที่พี่นั้นไม่ได้บอกเจ้าเลยแต่วันนี้มีความจริงเจ้าบอกเจ้า
ความจริงอะไรกัน
พี่นายสิงห์เนี่ยได้รับข่าวจากพ่อว่าให้เรียนจบแล้วให้เดินทางไปหาในเมืองหลวง
และจะไปอีกนานไหมจะปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวแบบนี้หรือเปล่า
ไม่นานหรอกพี่ไปหาพ่อเดี๋ยวพี่ก็กลับมา
ไม่ใช่ว่าหลอกให้รักแล้วก็ทิ้งไปนะ
พี่ไม่ทิ้งแน่นอนยมนา
สัญญานะว่าต้องกลับมาหาฉัน
พี่รักเจ้าแต่เพียงผู้เดียวเดี๋ยวพี่จะกลับมาหาเจ้าแน่นอนยมนา
รีบไปรีบมานะ
เดี๋ยวพี่จะรีบมาจ้ะ